อ่านะคะคุณหนูหลังจากที่เราได้ให้อาหารเต่าอาหารปลาแล้ว ต่อไปเราจะมาชมสตรอเบอรี่ของเราใช่ไหมคะ และผักคะน้าของคุณยายนะคะ ชมเลยสตรอเบอรี่ของเรา
ต้อง ตรงนี้
ทั้งหมดแปดต้นทำการเดสมอลเล่ไปแล้วสองต้นนะคะ
นี่มา ได้
ด้วยอากาศอุณหภูมิของเมืองไทยเรานะคะ และตอนนี้ก็คือผักคะน้า speak ไทยผักคะน้า
ผักคะน้า
โอเค อ่าก็กำลังที่จะเติบโตนะคะ อ่าโอ้อันนี้โดนแดด เอาเข้ามาก่อนนะคะ เราจะโตเราจะโต โอ้เป่ามันด้วยเหรอคะ เป่าให้มันฟื้นคืนชีพเหรอคะ ผักคะน้านะคะและสตรอเบอรี่ของหนูเอดา อ่าเดสมอเร่ไปแล้วสองต้นนะคะคาดว่าจะตามกันไป นะเร็วๆนี้
I got it. Sure.
อีกหลายต้น
นี่
นะคะ
จันนี่
และนี่คือสวนเล็กๆน้อยๆอะไรคะ
อาจันนี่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 อานี่นี่นี่
อ๋อ อยากโชว์ต้นนี้เหรอคะเขาเรียกว่าต้น
นี่ โชว์จันนี่
นกคุ้มนะคะ
โชว์ตัวนี้
เอาโชว์ตรงนี้ด้วยเอามันย้อนแสงนะคะมันย้อนแสง
โชว์ตัว อันนี้นี่
อ้าว
ตรงนี้
โอเคค่ะคุณหนู
นี่นี่
คือแดดประเทศไทยมันร้อนมากนะคะดูดอกกุหลาบของเรา
นี่
เหี่ยวเฉาและนี่คือต้นเข็มของเรากำลังถูกฟื้นฟูปั๊มหัวใจแล้ว
Was นี่ was was
นะคะเมื่อเช้านี้ โอ้โห นี่ต้น ใบโหระพาอ้าวย้อนแสงนะคะ
นี่ was
กำลังงามเลย นะคะ
Can I can I was
โอ้ วอชเอาวอชมันลดตอนนี้ไม่ได้เลยนะคะ
นี่ นี่ was
อัน มันเหี่ยวค่ะมันเหี่ยว speak ไทยมันเหี่ยว
มันเหี่ยว
มันเหี่ยว โอเค อ่ะคุณหนูหันหน้ามาค่ะเราจะจบคลิปตรงนี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณหนูของเรากดไลค์กดแชร์
Was was
subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ